มากินย่างลิ้นงัวนำกันครับพี่น้องเนี่ยบู๊ย่างลิ้นงัวครับตอนนี้ไงครับพี่น้องงามๆครับลิ้นหนึ่ง ใหญ่ๆเต็มๆครับพี่น้องมื้อนี้ย่างลิ้นงัวพร้อมตำถั่วครับพี่น้องตำถั่วเซิ้มหน่อไม้ครับมื้อนี้ฝีมือแม่สินคือเก่าแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับมีตัวแดนแฟนที่ขึ้นฮอดสุขุสุคนครับมาเด้อพี่น้องมาเนี่ยมากินย่างลิ้นงัวนำกันครับพี่น้องเนี่ยบู๊ย่างลิ้นงัวครับตอนนี้ไงครับพี่น้องงามๆครับลิ้นหนึ่ง ใหญ่ๆเต็มๆครับพี่น้องมื้อนี้ย่างลิ้นงัวพร้อมตำถั่วครับพี่น้องตำถั่วเซิ้มหน่อไม้ครับมื้อนี้ อาหารบ้านๆครับมื้อนี้ถือว่าย่างได้ เลี้ยงดีพี่น้องหรือว่าสุดยอดแล้วพี่น้องแม่นสิเป็นผู้ย่างเด้อพี่น้องเอ้ยบ่าวปืนผู้กินคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ มาขออนุญาตบาดคำครับซอยจักเล็กจักน้อยกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาน้ำมันสิแข็ง
ย่างลิ้นงัวโอ้ยแผนกส่งน้ำ <laughs> นี่สเกินฮะซอยข้าวกันพี่น้องมาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ซอยเรียบร้อยครับพี่น้องบัดนี้พร้อมตำถั่วครับ อ่ะบัวแล้วได้กินข้าวกินน้ำครับหาปลาข้าวปลาปลากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย กองเขาครับทางพี่กองเขา ผักครับพี่น้องผักทางนี้กระลับ นี่กองเขาครับ จำจักเล็กจักน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย จำพร้อมตำถั่ว เซิ้มหน่อไม้ครับตอนนี้งามๆ หาบาทนี่ มาเด้อบัดนี้แซ่บๆกันครับตำถั่วตำถั่วครับพี่น้องพร้อมย่างลิ้นงัวครับ มา ฝีมือแม่สินคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ตำถั่วมาเนี่ย <coughs> บ่ผิดหวังครับ สีนุ่มๆครับพี่น้อง มัก เป็นนัวครับ ชาสีหอมๆยำนี่ปุดๆเลยพี่น้อง เสิร์ฟมาใหม่เลยพี่น้องเลย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยย่างลิ้นวัวครับหอมๆ เนื้อนุ่มๆครับ มักเลยรสชาติสุดยอดเลย กลมกล่อมพี่น้อง ลิ้นใหญ่ๆงามๆพี่น้อง ส่วนนี้คนกำลังหว่านข้าว ลางหม้อกับน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย สูบเอาอยู่ <coughs> โอ้ <coughs> บ่เผ็ดบ่แล้วเพิ่นว่า ตำถั่วครับพี่น้องรสชาติจัดๆ บ่เผ็ดคักหน่อไม้พี่น้องเอาฮ้อนคอ เซิ้มหน่อไม้แซ่บๆพี่น้อง <coughs> บ่ขมบ่หึ่ง มันหยังเนาะแบบ ขึ้นเอกยังบุ ลมไม่ไหวพี่น้อง อย่ากล้องเขาจะแห้ง <coughs> เสริมน้ำใหม่แล้วพี่น้องมันแท่นพัก ตอนไหนถือก่อน <coughs> น้ำตำบักถั่วอยากสีๆหน่อยได้อพี่น้องเอ้ย โอ้ <coughs> สุกออกกันพี่น้องแล้วตอนบักถั่วขึ้นมามันน่ะ โอ้ แซ่บพี่น้อง มาลองมาดู <coughs> ต้องสัมผัสด้วยตนเองเลยพี่น้องเอ้ย แต่รสชาติครับความเผ็ดความนัว ใส่หน่อไม้เข้าไปมันโอ้ยหอนคอแบบ ย่างลิ้นย่างลิ้นพี่น้องเอ้ย โอ้ แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> ทั้งหอนคอทั้งเผ็ด ทั้งความนัว ทั้ง <coughs> หอมครับ ความหมักอร่อยอร่อย สุดยอดดีๆพี่น้องเอ้ย มันจะเป็นออกสีหนุ่มๆจักหน่อย ย่างลิ้นงัวพี่น้องเอ้ย หมักบ่ได้มันจะเป็นแข็งเกเรพี่น้อง อ่ะเรามึงเด้อพี่น้องเอ้ย สัมผัสด้วยตนเองครับย่างลิ้นงัวย่างลิ้นงัวครับพี่น้องมื้อนี้ ย่างเหลียงหอมๆครับ อาจารย์ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักจุ๊ผักครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับป้าพี่พ่อน้องครับกินข้าวยามเว็นยามคืนครับพี่น้องเปิดพ้อยามใดเห็นยามนั้นครับบ่เปิดบ่พ้อซะเลยเพิ่นว่า เอาผู้ใดตาบอดให้มือตาได้ครับย่างบ่ได้ขอให้แล่นหันเด้อพี่น้องผู้ใดขาคุดขางอขอให้ขาซื่อคิงนิ่งครับ ผู้ใดเป็นโรคเกาโรคสิบขอให้ส่วงให้เซาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่สมบกสำบายครับพี่น้องลุกก้องแก้งขึ้นมา ย่างลิ้นงัวดีๆพี่น้องเอ้ย ย่างเหลียงๆแหมๆซอยออกตอนบางๆ ซีมไปนำซอยไปนำครับยำตัวตัวตัวเลือดเอียก แลนลำใส่พี่น้องลุๆๆตัวลงกระเพาะดังจุดเอี่ยมอากพี่น้องเอ้ยสามมือครับเห็นผลครับแลนหันกว่าเก่าเด้อพี่น้องเด้อสไลด์คลิปนี้ครับพี่น้องโชคดีมีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนพี่น้องร่ำรวยสุขุสุขคนครับผมบ่าวปุ้ยจุปากก้าวว่าสวัสดีสวัสดีครับผม จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อย่างลิ้นงัวครับมื้อนี้สุดยอดครับแซ่บ